สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการหาหรมและครนนะครับ การหาหรมและครนนะครับ โดยวิธีนะครับ การแยกตัวประกอบเฉพาะในรูปเลขยกกำลัง นะครับ การแยกตัวประกอบเฉพาะในรูปเลขยกกำลังนะครับ อันนี้เราจะใช้ความรู้เรื่อง หรมและครนนะครับ โดยใช้คุณสมบัติของการแยกตัวประกอบ นะ ไฟล์ GCD นี่คือหรม by prime factorization คือการแยกตัวประกอบเฉพาะนะ การแยกตัวประกอบในรูปจำนวนเฉพาะคูณกันนั่นเองต่อไฟล์ LCM LCM นี่คือครนนั่นเองครับ โดยใช้การแยกตัวประกอบเฉพาะในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันนะฮะโอเคนะครับ แล้วเข้าสู่บทเรียนกันครับ จงหาตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อยของจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เราสังเกตไหมเราให้รูปของจำนวนเฉพาะคูณกันนะ และเขียนในรูปของเลขยกกำลังนะครับ จริงๆถ้าเราแปลงเป็นจำนวนออกมา2กำลัง2ก็คือ4 4 3เท่าไหร่ครับ12 ตัวนี้คือ 12นั่นเอง ต่อไป2กำลัง4ก็คืออะไร2คูณ4ครั้งได้16นั่นเอง ตัวนี้2คูณ3ครั้งได้8 8 3 24 ก็คือข้อนี้ก็คือ 12 16 18 นั่นเองถูกไหมฮะ24 12 16 24 โอเคไหมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่โจทย์เขาไม่ให้จำนวนนี้มาให้เขาจะให้รูปนี้มานะครับนั่นเองครับพอแปลงได้นะครับครูขอปิดตรงนี้ออกนะครับ ในการหาหรมครับนั่นเดี๋ยวดูหลักการคิดหนึ่งหลักการคิดนะ ข้อ 1 ให้นักเรียนเลือกตัวประกอบเฉพาะที่เหมือนกันทุกจำนวน ย้ำต้องเหมือนกันทุกจำนวนนะนี่ให้มา3จำนวนนะครับ ต้องซ้ำทั้ง3จำนวน ซ้ำเพียง2จำนวนไม่ได้นะครับ ต้องซ้ำทั้ง3จำนวนนะครับ 1.2 นำผลลัพธ์ของตัวประกอบเฉพาะที่มีเลขชี้ข้อ 1.1 เลือกเลขชี้กำลังของตัวประกอบเฉพาะที่น้อยสุด เมื่อซ้ำมาแล้วให้เลือกเลขชี้กำลังของตัวประกอบเฉพาะที่น้อยสุดนะครับ แต่ละจำนวนที่แตกต่างกันนะฮะ 1.2 นำผลลัพธ์ของตัวประกอบเฉพาะที่มีเลขชี้กำลังน้อยที่สุด แต่ละจำนวนที่แตกต่างมาคูณกัน นะครับ อย่างข้อนี้ก็มี2นะครับ2กำลัง2ส่วน3ไม่ได้ครับ ถ้ามีมากกว่านี้เราก็มาคูณกันนะ แต่ย้ำนะ เมื่อเราเลือกมาแล้วต้องเลือกเลข ชี้กำลังตัวที่น้อยที่สุดนะครับเราดูตัวอย่างครับได้เข้าใจครับ คุณใช้ภาพนะฮะ ข้อนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้มี2ซ้ำเป็น3จำนวน3ซ้ำแค่2ตัวไม่ได้นะครับ ต้องซ้ำทั้ง3ตัว อย่างนี้ไม่เอานะครับ ได้เพราะ2ใน2กำลัง2 2กำลัง4 2 3อะไรน้อยสุดครับ ก็ตอบ2กำลัง2นั่นเองครับดูนะครับ นี่ครับ2กำลัง2มีค่าอะไรครับ ก็คือ4นั่นเองเพราะข้อนี้คือหรมเป็น4นะฮะถ้าเป็นจำนวนนะครับหรมของ12 16และ24คำตอบก็คือ4นั่นเองนะ โอเคนะครับต่อไปเราดูครนครับ ครนนะฮะ หลักการคิดครนครับ นะ การหาครนที่เขียนในรูปของตัวประกอบเฉพาะคูณกันนะและในรูปเลขยกกำลังนะครับข้อ 2.1 เลือกตัวประกอบเฉพาะที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคิดแบบห.ร.ม.เหมือนกันนะครับแต่ถ้าซ้ำกันมากสุดไม่มีก็ลองลงมาครับซ้ำกัน3ตัวซ้ำกัน2ตัวหรือไม่ซ้ำเลยลักษณะนี้นะครับ แต่ละจำนวนก่อนเรียงตามลำดับจนไม่มีจำนวนเฉพาะที่ซ้ำกัน แต่เราก็เอานะ 2.2 ตัวประกอบเฉพาะที่ซ้ำกันมากที่สุดเรียงตามลำดับมานะครับหรือไม่ซ้ำกัน ให้เราเลือกเลขชี้กำลัง ที่มีที่มากที่สุดของตัวประกอบเฉพาะแต่ละตัวอันนี้ย้ำนะเลขชี้กำลังต้องมากที่สุดนะครับ นะซ้ำกันมากนะพอมันซ้ำเสร็จแล้วก็เอาเลขชี้กำลังตัวที่ มีค่ามากที่สุดนะเป็นคำตอบเรานะครับ 2.3 นำตัวประกอบเฉพาะที่ซ้ำกันหรือไม่ซ้ำกัน ที่มีเลขชี้กำลังมากที่สุดมาคูณกัน นะ โอเคนะครับอาจจะ เข้าใจยากนิดนึงแต่เราดูหลักการทำก็จะง่ายกว่านี้ครับอันนี้เอาไว้ศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงครับ เริ่มครับ เหมือนเดิมผมใช้ภาพนะฮะซ้ำเสร็จแล้วคราวนี้ ถ้าเป็นหอเป็นครนนะครับซ้ำ3ตัวก่อนต่อไปซ้ำ2ตัวได้ไหมได้ครับเอาเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นห.ร.ม.ไม่เอานะครับนี่เอานะ เสร็จแล้วดูเลขชี้กำลัง2กำลังใดสูงสุดครับก็ตอบ2กำลัง4 3กำลังสูงสุดคือ3กำลัง1เสร็จแล้วเราก็เอามาคูณกันครับ นะดูครับ2กำลัง2ขออภัยครับทั้ง2หาครนครับ2กำลัง4ครับ2กำลัง4คูณ3กำลัง1เห็นไหมทันไหมครับ2กำลัง4สูงสุดแล้วคูณด้วย3 1 2กำลัง4ก็คือ16 16คูณ3ได้48นั่นเองท่านครนเขานี่ก็คือ48ทันไหมครับ เป็น48โอเคนะฮะ เราดูข้อต่อไปครับ ผมขอใช้ตัวเลขที่ไม่ยากเกินไปนะฮะ ขอเป็น12 18 24เอาแล้วนะครับขอไปครับเป็น10แล้วกัน10 15แล้วก็30 30 ดูครับตัวแรกนะ2กำลัง1คูณ5กำลัง1ก็คือ10นั่นเองตัวที่2 3กำลัง1คือ3 5กำลัง1 5 5 35นะตัวที่3 2 3 6 6 5 30จริงไหมครับ ก็คือจงหาหรมและครนของ10 15และ30นั่นเองโอเคไหมครับ10 15และ30นะฮะแต่คุณจะเน้นลักษณะของการเขียนรูปอย่างนี้นะ เราเริ่มต้นหาหรมครับเราก็ใส่ภาพก่อนนะครับ นักเรียนดูก่อนมีอะไรซับกันไหมครับ เห็นไหมฮะต้อง3จำนวนนะครับหรมคือ5ถูกไหมครับ5ก็ปรับใหม่ครับ แล้วก็ใส่ นะ กูใช้ภาพนี้ช่วยนะ โอเคไหมครับ5นะ ก็คือ5กำลัง1ถูกไหมครับถึงแม้2มีคราวนี้2มีซ้ำ2ตัวก็ไม่ได้ครับต้องซ้ำ3ตัว3มีซ้ำ2จำนวนก็ไม่เอานะฮะข้อนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ หรมก็คือ5กำลัง1ก็คือ5เองนะครับ5เอง โอเคไหมครับนะฮะถ้าสมบูรณ์ก็ใส่ตัวเลขข้างหน้านิดนึง ก็คือหรมของ10 15และ30ก็คือ5นั่นเอง นะครับ ต่อไปครนครับครนนะ ครนเราก็เลือก เหมือนเดิมครับก็ใส่5ก่อนนะเอา3ตัวก่อนนะต่อไปมีอะไรซ้ำอีกมี2ครับ2ซ้ำ2ตัวแล้ว3ซ้ำ3 2ตัวเราก็เลือกได้เลยครับ นะ นี่นะผมใส่อย่างนี้นะ โอเคนะครับมี3นะต่อไปก็มี2ถูกไหมครับ2นะครูขอใช้วงนี้แล้วกันนะ2วงนี้นะ มี2นะ2ที่ใช้ร่วมกันนะ2เขาใช้ร่วมกัน ใช้ร่วมกันนะ2โอเคไหมครับนะ เริ่มครับเอา3ตัวก่อนครับ3ตัวคือ5กำลังสูงสุดคือกำลัง1นะ จริงไหมครับผมก็ลองไล่ถูกเทียตัวนะตัวแรกก่อน เขาใช้2ก่อนไม่เป็นไรครับใช้2นะเอา2กำลัง2ที่2ตัวนะครับก็2กำลัง1ถูกไหมครับเอาต่อไปครับ คูณ3ก็คือ3กำลัง1ทันไหมครับ3กำลัง1ไปคูณ5 5กำลัง1สังเกตการหาครนเราซ้ำกัน3ตัวก่อนก็คือ5กำลัง1นะฮะต่อซ้ำมา2ตัวก็มี3กำลัง1แล้วก็2กำลัง1ทันไหมครับอันนี้อันเดียวกันนะฮะ เดียวกันนะกูใส่ลง โอเคนะครับทันไหมครับคำตอบก็คืออะไร2 3 6 6 5 30ครนคือ30นั่นเองนะครน30ก็สรุปว่า ครนของ10 15และ30ก็คือ30นั่นเอง โอเคไหมครับ เดี๋ยวดูข้อต่อไปครับ ผมขอเปลี่ยนตัวเลขใหม่นะครับ เอายากขึ้นสักนิดนึงครับ นักเรียนลองดูนะฮะเลขอะไรนะจำนวนอะไรครับ มาแล้วครับนะมาแล้ว โอเคครับจำนวนแรกคือ2กำลัง3ได้8 8 3 24ก็คือ24จำนวนที่2 2กำลัง2ได้4 4 3 2 12 5 60ก็คือ60ตัวสุดท้าย2กำลัง2คูณ3ได้12 12 7เท่าไหร่ครับ84จริงไหมครับลองดูนะฮะ ก็คือจงหาหรมและครนของ24 60และ84โอเคนะครับเราเริ่มทำครับ คุณจะหาหรมก่อนใช้ภาพช่วยก่อนดูซ้ำมัน3ตัวก่อนมีอะไรไหม นี่ออกก่อนนะครับ ใส่ไปเลยครับนี่ซ้ำ3ตัวโอ้อันนี้ดีครับ3นะใส่เข้าไป ทันไหมครับ ต่อไป5กำลัง1ไม่ซ้ำก็ใส่ตัวคนละตัวนะครับอันนี้แยกคนละตัวนะฮะครูขอใส่อย่างนี้นะฮะให้ชัดเจนนะฮะ ทันไหมครับ อ้าว โอ้ยขออภัยครับนี่หาหรมครับหรมก็นี่เอาออกครับ นะฮะหรม เราก็เริ่มครับ ก็มี2กำลังต่ำสุดคือ2กำลัง2ถูกไหมครับคูณ3กำลัง1ดูถูกต้องไหมครับหรมนะครับ2กำลัง2ก่อนตัวนี้นะเขียน2กำลัง2คูณ3กำลัง1คำตอบคือ12นั่นเองถูกไหมครับคำตอบได้12นะก็สรุปว่าหรมของ24 60และ84ก็คือ12นั่นเอง โอเคครับแล้วดูข้อต่อไปครับ เราจะหาครนครับครนนะฮะใช้ภาพเดียวกัน เหมือนเดิมครับก็ เอาซ้ำ3ตัวก่อน นะ ส่วนนี้ครนไม่ซ้ำก็เอาครับ เสร็จแล้วดูเลขชี้กำลังครับตัวแรก2กำลัง3สูงสุดครับเอา2กำลัง3ครับดูนะฮะ2กำลัง3สูงสุดคูณ3กำลัง1นะ ฮะสูงสุดคือ3กำลัง1คูณ5กำลัง1คูณ7กำลัง1นะฮะข้อต่างครนคือตรงนี้แหละครับไม่ซ้ำเราก็เอา2กำลัง3ได้8 8 3 24 24คูณ5คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ840นั่นเองครับนะก็สรุปว่าครนของ24 60และ84ก็คือ840นั่นเอง โอเคไหมครับน่าจะเป็นแนวทางในการเรียนรู้ที่ดีนะครับวันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ